ค่ะวันนี้มาอัปเดตสวนอีกรอบนะคะ วันนี้ลงพริกไปแล้วนะคะ ซื้อพริกมาต้นละตัวใหญ่นี้ก็คือที่เขาผลแล้วก็ต้นละ15 บาท ต้นมะเขือนี่เป็นมะเขือยาวนะคะ ตัวนี้เป็นต้นละ10 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเขาเรียกว่าอะไรอะพริกที่มันเป็นสีขาวอะ มีคนขายบอกว่างั้นนะคะ ขายต้นละ10แต่ถ้าออกเป็นผลนี้แล้วต้นละ15 บาท ค่ะ ก็ อัปเดตแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ผัก พวกเมล็ดนะคะ ที่เอามา ที่ปลูกที่บ้านนะคะ ก็เอามา ปลูกที่นี่เลย แล้วก็มาอัปเดตตะไคร้ก่อนนะคะ ก็จะพาดูตะไคร้บ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า จะดูการเปลี่ยนแปลงของเขา นี่ค่ะทุกคน ตัวนี้เกิดแล้วนะคะ ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะ ดูเขาจะงอกหรือเปล่า แต่ต้นหญ้าไวมากเลย นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานเนาะ ก็ใช้เวลาเลิกงานนะคะ มาดูเขา ก็1 ชั่วโมง แต่วันนี้จะได้1 ชั่วโมงหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้แฟนเขามารดไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ จริงๆก็อยากอยู่1 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ แต่เหมือนเขาจะรีบไป เพราะไม่มีคนอยู่บ้าน มีความสุขดีนะคะ เพราะว่าแบบ มาอยู่กับธรรมชาติ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สมมติว่าถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมก็จะเข้ามาไม่ได้แล้วนะคะ น้ำท่วม เพราะว่าน้ำท่วมทุกปีบริเวณนี้ ก็ จะปลูกพืชที่สามารถต้านทานได้ แต่หญ้าขึ้นเร็วมากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ที่เป็นพริกกับ ข่า เหมือนยังไม่มีวี่แววเลย ต้องลุ้นต่อไป พริก แช่ไว้1 คืนแล้วก็เอามาโรย แต่เหมือนไม่โดนน้ำเลยนะคะ ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาไว้ มีแค่คุอย่างเดียว เนี่ยค่ะ เลิกงานก็รีบมาดูเลยนะคะ อยากให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนกิฟจะให้ดูอะค่ะ ตัวนี้กิฟก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะค่ะ เขามีออกผลแล้วนะ กิฟก็ไม่ได้สังเกตตอนที่ซื้อมานะว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่มันเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรู รูใหญ่มาก มะเขือเปราะผลขาวนะนี่ หญ้าขึ้นไวมากเลยค่ะ ดูตรงต้นตะไคร้ก่อน นี่ตรงนี้มันขึ้น ไม่ได้เอาถุงมือมาใส่ด้วย ถอน 1 ชั่วโมง จะได้ไหมเนาะ ก็ภาวนา ใช่ภาวนา ก็หวังว่าเขาก็จะเกิดขึ้นให้นะคะ แต่ตรงนี้มีแต่คนแซวเลยค่ะว่า ใครเขาปลูกตะไคร้กันแบบนี้ แต่กิ๊บก็ยังแบบ <laughs> ยังดื้อนะคะ ก็ยังรั้นที่จะบอกว่ามันเกิดค่ะ แบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกแบบเป็นกอ ตรงน้ำตรงนี้อยากลงผักบุ้งแก้วมากเลย เดี๋ยวดูก่อน ผักบุ้งแก้วกับกระเฉดน้ำ ว่าสามีจะให้ลงหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะเลี้ยงปลา จะทำให้น้ำเขาเสีย ก็เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยก็เหมือนจะแบบจะตายเนาะ ส่วนต้นมะม่วงก็มีอยู่ต้นเดียว ก็เป็นมะม่วงอกร่อง แต่ตอนนี้เหมือนเขาอายุเยอะแล้ว แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผลเขาเล็กมาก แบบปลูกแบบธรรมชาติแล้วไม่ได้บำรุงเขา พี่เลี่ยมแล้วใบเตยอ่ะ ยังใช่ไหม ความจำเต็มแล้ว ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ทุกคนคะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้จะปิดคลิปแล้ว แต่เห็นดวงอาทิตย์เนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตก ตอนนี้ช่วง 6 โมง น่าจะ 6 โมงครึ่งแล้ว เพราะว่าปิดออกมาจากที่ทำงานก็ 6 โมงแล้วค่ะ สวยนะคะ บรรยากาศตอนยามเย็น ถ้าเขาเกิดเขาเขียวขจีแล้วมันมีน้ำฝนมาช่วยด้วย ตรงนี้น่าจะบรรยากาศดีอะค่ะ เพราะว่ามีต้นข้าวอยู่รอบๆค่ะ แต่ต้นข้าวตอนนี้เขาก็แบบใกล้จะตายแล้ว เพราะว่าไม่มีน้ำมาช่วย น้ำฝนก็ยังไม่ตกเลยแถวบ้านแถวนี้นะคะ แถวในตัวอำเภอที่กิ๊บอยู่ค่ะ ตรงนั้นเป็นต้นขี้เหล็กนะคะ คลิปยาวแล้วนะคะ 5 นาทีกว่าแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย